DVD ค่ะพี่โน้ตอากุ๊กกิ๊บเล่าสิ
นี่ ค่ะ พูดถึงเรื่องนี้นะคะ หมู่ค่ะ วาไรตี้โชว์นะคะ ของพี่โน๊ส อุดมนะคะ ที่ตอนนั้นมีแขกรับเชิญมากมายเลยตัวท็อปหมดเลย มีพี่ตูน มีพี่ติ๊กเจษฎาพร มีคุณวู้ดดี้ตื่นมาคุยนะคะ คุณตู่ภพธรมีพี่โจอี้บอย เป็นโชว์ที่เขาเรียกว่ามีครบทุกอย่างทั้งคอนเสิร์ตทอล์กโชว์และก็ละคร จนถึงทุกวันนี้เนี่ยหลายคนพลาดไป กิฟก็พลาด เสียใจมากอยากดูทำยังไง
อือหือ
เขาก็เลยบอกว่า DVD ออกแล้วจ้ะตอนนี้มาแล้วขอประกาศเลยว่าให้จองแล้ววันนี้นะคะ
นี่เลยค่ะ
DVD Box Set นะคะ สุดพิเศษแถมผ้าห่มหมู่ให้ด้วยค่ะ จองได้แล้ววันนี้นะคะที่ 7-Eleven นะคะ แล้วก็ร้านบูมแมลงนะคะ ทุกสาขาค่ะ จองตั้งแต่วันนี้นะคะ จนกว่าของจะหมดค่ะคุณง่ายๆเลย จองเลยนะคะ แต่บอกเลยว่าต้องรีบหน่อยเพราะว่าสินค้าเนี่ยมีจำนวนจำกัด แล้วก็ถ้าใครสะดวกจองออนไลน์นะคะ ก็จองได้ที่ www.24 นะคะ catalog.com นะคะ
แคตตาล็อก
หรือ www.shop@24.com ค่ะ
ราคาครับกิฟต์ครับ
ในราคา 599 บาทเท่านั้นค่ะคุณ แค่ผ้าห่มก็คุ้มแล้วเอาจริงๆ
จริงใช่
ผ้าห่มน่ารักมากเลยอ่ะ
อุดหนุนกันหน่อยนะนานๆเราจะขึ้นเวทีหมู่กับเขาคุณผู้ชม
ใช่ดูดีนะคะคุณ นี่เอามาบังแดดได้ตอนนี้ ร้อนอยู่
แค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วนะฮะ
คุ้มค่า คุ้มค่าตอนนี้ดี
จะบอกว่าที่ขายดีของโน๊ส อุดมเนี่ยมันไม่ใช่แค่โชว์เดี่ยวหมู่นะแต่นี่เลยที่ตั้งอยู่เนี่ย
Box set
คนทั้งประเทศชอบซื้อไปแล้วก็เปิดตามรถทัวร์
Special box set คุณค่ะ
อะไรแล้วก็เปิดตามรถตู้โทษทีไม่รถตู้
หมด รถตู้รถ
รถทัวร์เปิดที่
ทั้งหมดแหละ
ทัวร์
บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แต่กิ๊บเป็นคนที่ชอบดูโชว์ของพี่โน้ตมากเลย
ชอบกันเยอะ
มันเพลิน
นะ
มั
อ่ะมันดูเพลิน
ไม่แล้วมันเปิดแล้วมันเปิดวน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 ได้อีก
นถูกจริตมันถูกจริตพวกเรา
ใช่ ใช่เรา
ใช่ค่ะ
นะครับ
รักพี่โน้ตนะคะ เพราะฉะนั้นไปจองได้เลยค่ะ สั่งจองได้เลยค่ะ